เสร็จแล้วก็เลือกตำแหน่งที่จะส่งสัญญาณออกไปอย่างเช่นกรณีนี้ผมจะส่งไปที่สเตอริโอนะฮะผมกดปุ่ม ST ลงไป นะครับ แล้วก็เลื่อน fader ขึ้น นะครับ ตอนนี้สังเกตว่าเสียงสัญญาณเสียงเนี่ยของไมโครโฟนผมเนี่ยออกมาที่ลำโพงแล้วนะครับซึ่งสัญญาณเสียงตัวนี้จะขึ้นตามสเตอริโอตัวนี้ถ้าปิดลงไปก็จะหายนะครับ อย่างนี้นะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานกับพวก ไมค์ทั่วไปที่อย่างเช่นไมค์ร้องเพลงเลยก็ตามนี่นะครับบางครั้งเราต้องมีการปรับโทนเสียงของไมโครโฟนเนี่ยให้เหมาะสมกับคนร้องหรือผู้ใช้งานนะครับเราอาจจะมีปรับเสียงแหลมขึ้นมาก็ได้อย่างนี้นะฮะซิบซิบตรงนี้นะฮะหรือว่าเสียงกลางขึ้นมานะครับ แล้วก็หรือจะเป็นเสียงทุ้มนะครับตัวนี้สามารถจะปรับได้ นะครับกรณีถ้ามีเสียงทุ้มมีเสียงหึ่งมากเกินไปเราจะอาจจะปรับตัว low นี้ลงมาหน่อยได้ นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน นะ คราวนี้ในส่วนของการใช้งานเอฟเฟกต์นี่นะฮะถ้าเกิดผมอยากจะใช้เอฟเฟกต์สำหรับไมค์ตัวนี้นะครับผมจะหมุนปุ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาก่อนประมาณ ที่เขามีขีดเครื่องหมายนี่ก็คือประมาณบ่าย 2 โมงนะครับตรงนี้นะครับพอหมุนมาเสร็จนะครับผมก็จะ กด on ที่เอฟเฟกต์ นะครับแล้วก็เลื่อน effect return ขึ้นมานะฮะสังเกตว่าจะมีตัว reverb ขึ้นมาแล้วทีนี้ reverb ตัวนี้มันสั้นไปใช่ไหมฮะผมจะปรับให้ยาวขึ้น นะฮะแค่นี้เองครับเราสามารถจะปรับห่วงเวลาของ reverb ได้ว่าให้มากน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้งานเอฟเฟกต์ตัวนี้เป็นลักษณะของการร้องเพลงเราจะใช้พวกคาราโอเกะใช่ไหมฮะเราก็หมุนโปรแกรมไปที่เบอร์ 9นะครับจะเขียนว่า คาราโอเกะ Echo นะครับโปรแกรมตัวนี้นะครับใช้ในการทำ Echo ให้กับพวกไมโครโฟนที่ใช้ร้องคาราโอเกะนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นไหมครับเท่านี้เราก็สามารถจะใช้ไมค์ตัวนี้ในการร้องเพลงคาราโอเกะได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเสียงอื่นอย่างเช่นอาจจะเป็น vocal echo นะฮะเบอร์ 10 จะลองให้ฟังดูนะครับ Hello test check จะสังเกตว่าลักษณะเนื้อเสียงที่ใช้เนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะว่า vocal echo เนี่ยจะมีเสียง reverb ปนมาด้วย นะครับก็เหมาะกับการร้องเพลงทั่วไปนะครับ ส่วนถ้าเป็นเพลงสากลเนี่ย เราจะเน้นหนักที่เป็น reverb มากกว่าครับ จะไม่ค่อยได้ใช้เป็น echo เท่าไหร่ ที่เราเห็นไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแผ่นพับในการปรับแต่ง Equalizer และ Compressor เบื้องต้นนะครับ ซึ่งเป็นไกด์แนะนำให้คร่าวๆสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มหัดใช้งานมิกเซอร์เป็นครั้งแรกนะฮะ ในตัวนี้นะฮะแผ่นภาพนี้นะฮะเราสามารถจะดาวน์โหลดได้เองจากเว็บไซต์ Yamaha นะครับที่ www.yamahaproaudio.com นะครับ คราวนี้เราจะมาลองทดสอบในการปรับแต่งดูว่าจะปรับยังไงตามที่เขาแนะนำให้นะครับ อันนี้ผมจะปรับเป็นในรูปแบบของ Male Vocal นะฮะ ในอันแรกนี่นะครับ ก่อนที่เราจะปรับแต่งนี้นะฮะเราจะปรับเสียงให้ดังก่อนนะครับ โดยการที่ว่าเราก็ปรับตามขั้นตอนเมื่อกี้นะฮะให้เสียงดังก่อน นะครับ ตอนนี้เสียงก็ดังเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถัดต่อไปนะครับ นะผมก็จะเริ่มปรับแต่งนะครับ โดยการที่ปรับคอมเพรสเซอร์ก่อน อันนี้เขาก็แนะนำบอกว่าให้ปรับคอมเพรสเซอร์อยู่ประมาณ 12 นาฬิกานะครับ ก็คือตรงกลางนี้นะครับ จะสังเกตว่าไมค์ผมจะไวขึ้น นะครับ ไมค์จะไวขึ้นทันที นะครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับ ก็ให้ปรับตัวเสียงแหลมนะครับ ประมาณ บ่าย 2 โมงนะครับ แล้วก็ปรับไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มเสียงกลางนะตรง mid เนี่ยไว้ตรงกลางเลยไม่ต้องปรับนะครับ ส่วนตัว low เนี่ยสังเกตว่าเสียงผู้ชายเนี่ยจะมีเสียงทุ้ม นะฮะเขาก็แนะนำให้ดึงเสียงทุ้มลงนิดนึง นะครับ จะสังเกตว่าลักษณะเนื้อเสียงผมที่ออกจากไมโครโฟนตอนนี้เนี่ยค่อนข้างดีขึ้นทันทีเลย จากที่ของเดิมไม่ได้ปรับนะฮะถ้าเราลองฟังของเดิมนะครับ แบบนี้ นะครับ สังเกตไหมเสียงไม่เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้จะใสกระจ่างกว่าเยอะ แล้วก็จะมีน้ำเสียงที่ฟังแล้วดูดีเหมาะกับการร้องเพลงนะครับ ครับซึ่งในการใช้งานไมโครโฟนนี่นะครับของในรุ่น MG ตัวนี้นะครับ อย่างในรุ่นนี้ MG 124 CX เนี่ยนะฮะเราสามารถเสียบไมโครโฟนได้ถึง 6 ตัวพร้อมกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าในส่วนคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ในรุ่นนี้จะมีให้แค่ 4 ตัว นะครับ ซึ่งทุกช่องเนี่ยจะเสียบไมค์ได้เหมือนกันหมดทั้ง 6 ตัวเลยนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาลองฟังสัญญาณเสียงที่เล่นจากเครื่องเล่น MP3 นะครับ โดยผ่านทางช่อง channel ที่ 11 12 ของมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เราก็จะ fade สัญญาณขึ้นมา
Amazing grace, how sweet the sound that saved and set me free.
I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
ครับในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นของ Yamaha Mixer MG Series นะครับก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้โดยตรงที่ทางตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะฮะหรือบริษัทสยามดนตรี Yamaha จำกัดนะครับขอบคุณมากครับ